สวัสดี Nureeya นะคะ วันนี้ค่ะโนมีข้อมูลมาสรุปให้ทุกคนฟังนะคะ เป็นข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับเทคนิคในการเพิ่มพรสวรรค์ของตัวเราเองนะคะ มาจากหนังสือที่ชื่อว่า Self Reliance เขียนโดย Ralph Waldo Emerson ค่ะ เขาได้บอกเอาไว้ในหนังสือนะคะว่า พรสวรรค์ของมนุษย์เราเนี่ย มันจะถูกเปิดเผยออกมาทุกเวลาทุกขณะอยู่แล้วนะคะ ซึ่งเป็นพรสวรรค์ที่มีที่มาจากพลังที่ตัวเราได้สะสมมาตลอดชีวิตนะคะ แต่นั่นมันก็เป็นเพียงแค่พรสวรรค์แค่ครึ่งเดียวที่อยู่ในร่างกายในตัวของเรานะคะ ทีนี้ค่ะ เทคนิคในการที่ จะทำให้ เราเพิ่มพรสวรรค์ของเราได้นะคะ นั่นก็คือเราจะต้องหาบุคคลต้นแบบแล้วก็เลียนแบบความสำเร็จของเขาค่ะ นั่นเป็นเพราะว่าไม่ว่าเราในเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่นในเรื่องของกีฬา ในเรื่องของการทำ ในเรื่องของอะไร ความสำเร็จทางด้านการเงิน การทำธุรกิจ การทำงาน หรือในเรื่องอะไรก็ต่างๆนะคะ มันจะมีบุคคลที่เขาเป็นคนสำเร็จก่อนหน้าเราอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้เราไปหาบุคคลต้นแบบเพื่อที่จะนำมาเป็นไอดอลนะคะ แล้วก็เลียนแบบความสำเร็จของเขานั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนะคะ ที่ผู้แต่งเนี่ยได้เขียนบอกเอาไว้ แล้วก็ให้เราลองนำไปปฏิบัติกันดูนะคะ ถ้าเกิดว่าใช้แล้วได้ผลลัพธ์ยังไงก็มาแชร์ผลลัพธ์กับหนูได้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วก็หวังว่าจะชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ